จ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเอาปุ๋ยให้พริกกินคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับปุ๋ยที่เฮาจะใส่มื้อนี้ก็คือ 13 13 21 คือเก่าเนาะจ้ะ จะบำรุงหน่วยมันเนาะจ้ะ สำหรับพริกชุดที่ 2 แต่ว่าเฮาเก็บไปรอบ 4 ไปแล้วเนาะจ้ะ ที่เหลือเฮาก็จะบ่ให้คนกลางเนาะ เฮาก็จะมาให้แค่แม่ค้าไอ้ตลาดแลง หรือว่าแม่ค้าชุมชนเนาะจ้ะ แล้วก็ตามร้านค้าทั่วไปเนาะจ้ะ พอได้บำรุงให้มัน พอได้ขายต่ออยู่ ก็จะเปิดน้ำใส่เพื่อละลายปุ๋ยเนาะจ้ะ ระบบอัตโนมือกรองเนาะ มื้อนี้ก็จะมาให้ปุ๋ยสวนพริกขี้หนูขาวเนาะ เบิ่งข้างหลัง สวนพริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ
นี่เนาะจ้ะ สวนพริกขี้หนูขาวเนาะ ถือว่าดกอยู่ เป็นหยังจั่งใส่เนาะจ้ะ มันก็ยังมีดอกขึ้นมาอยู่เนาะ กับหมากน้อยเนาะจ้ะ เฮาก็เลยต้องใส่ปุ๋ยให้มันเนาะจ้ะ มันก็จะมีแบบนี้ทุกรุ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยทุก 15 วัน มันก็จะแตกออกมาให้เฮาเก็บเรื่อยๆ เนาะจ้ะ สำหรับอันพริกขี้หนูขาวเนาะ แฮ่งเก็บแฮ่งดกเนาะจ้ะ สำหรับไอ้พริกขี้หนูขาวเฮานี่เนาะ เพราะว่าเฮาเก็บอ่อนกินกับไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ แม้แต่ร้านลาบ ร้านลาบ ร้านก้อย ร้านไอ้ที่เขาเฮ็ดส้มต่างๆ เนาะจ้ะ พวกไอ้แหนมเนาะ ก็ต้องใช้พริกแบบนี้เนาะจ้ะ มันรสชาติบ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ แล้วเฮาก็เก็บอ่อนเนาะจ้ะ ถ้าเก็บแก่เขาก็บ่อยากได้คือกันเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะเผ็ดเนาะ นี่สำหรับพริกที่ต้องใส่ปุ๋ยวันนี้เนาะ เบิ่งค่อยไกลๆ จะเห็นว่าเป็นดอกหลายอยู่เนาะจ้ะ ทั้งดอกทั้งหมากน้อยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาสิมีทั้งวิธีให้ปุ๋ย แล้วก็วิธีฉีดบำรุงหมากน้อยมันนี่เนาะจ้ะ ว่าเฮาให้หยังแหน่เนาะจ้ะ มันจั่งดกแล้วก็ไอ้ติดหน่วยดีแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวผู้ใดเบิ่งคลิปต่อๆ ไปก็จะฮู้ว่าเฮาฉีดแบบใดเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้ให้เบิ่งความงามของพริกก่อนเนาะ ที่เฮาให้ปุ๋ยคือว่าพริกงามแท้ว่ะ งามอยู่ ดกอยู่ คือให้ปุ๋ยเนาะจ้ะ มันครบรอบของมันแล้วเนาะจ้ะ คือให้ปุ๋ยทุก 15 วันเนาะ อยู่สวนเฮาก็จะให้ทุก 15 มื้อเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นสวน อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูขาวเนาะ เฮาก็จะให้ก่อนเนาะ แล้วก็อีก 2-3 มื้อค่อยไปให้ไอ้พริกฮอตลูกผสมเนาะ พริกฮอตลูกผสมก็จะหมดปานคือกันเนาะจ้ะ อันนั้นจะหมดรุ่นช้ากว่าพริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ เพราะว่าพริกฮอตลูกผสมเฮาเก็บแดงเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้เก็บเขียวเนาะ แต่ถ้าเฮาเก็บเขียวมันก็จะไหลๆ แบบนี้แหละเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเก็บเขียวเฮาให้ปุ๋ย มันก็จะได้เก็บแบบบ่ได้หยุดเลยเนาะจ้ะ สำหรับพริกเนาะ
สำหรับอันเฮาปลูก พริกปีนี้ก็ได้ทุนได้กำไรไปหมดแล้วเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าสิเหลือจักบาท ก็เก็บไปค่ะเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ได้อยู่เนาะ กิโลละ 10 กว่าบาทเนาะ เกือบ 20 บาทเนาะ ก็ได้ดีกว่าเฮาเฮ็ดนาขายข้าวอยู่เนาะจ้ะ สำหรับเฮ็ดนาขายข้าวก็จักโลจักบาทเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ใส่ปุ๋ยให้มันก่อนเนาะจ้ะ ให้มันกินไปเรื่อยๆ เนาะ ถ้าพริกยอดสนพอเก็บแล้วเฮาค่อยโละนะจ๊ะ สำหรับพริกอยู่สวนนี้เนาะ
นี่เนาะจ้ะ เฮาก็จะให้ไอ้ปุ๋ยลงไปอยู่ในโอ่งแดงแบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮาใช้ระบบน้ำหยดนั่นเองเนาะจ้ะ ปุ๋ยละลายแล้วเนาะ อันนี้คือกรองใส่ผ้าก่อน แล้วค่อยเอาน้ำมาผสมให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ นี่ แล้วค่อยปล่อยไปสายน้ำหยดให้พริกฮอตเนาะจ้ะ
นี่เนาะจ้ะ หลังจากให้ปุ๋ยไปแล้วมันก็ออกชุดสองแบบนี้เนาะจ้ะนี่ ชุดสองกำลังเป็นหมากน้อย กำลังเป็นดอกบานเต็มเลยเนาะจ้ะนี่ ถ้าเฮาบ่ให้ปุ๋ยมัน มันก็จะบ่ขึ้นแบบนี้เนาะ มันก็จะรอให้มันหมดหมากแล้วค่อยขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าผู้ใดใส่ปุ๋ยมันก็จะขึ้นแตกมาแบบนี้เนาะ ก็มีรุ่นใหม่ชุดสองขึ้นมาเนาะจ้ะ สำหรับพริกฮอตเนาะ บ่แม่นพริกขี้หนูขาวเด้ นี่ มันก็จะแบบนี้ ขาวๆ เต็มอยู่เนาะ นี่ ก็ยังมีหน่วยแดงมาหล่อมมาแหลมอยู่เนาะจ้ะ เฮาก็จะเก็บแดง แต่ว่าชุดใหม่เริ่มขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะ
นอกจากเฮาให้ปุ๋ยทางดินแล้วเนาะ เฮาก็จะมาให้ปุ๋ยทางใบเนาะจ้ะ ช่วงนี้อากาศก็หนาวเนาะ เริ่มหนาวจัดเนาะ หว่างหั้นอุ่นขึ้นมา เดี๋ยวนี้หนาวอีกแล้วเนาะจ้ะ ตามโปรแกรมมันจะ 11 องศา 4-5 มื้อเลยเนาะจ้ะ เฮาก็จะมาพ่นอาหารเสริมให้เนาะ มันจะมีอาหารรอง ตัวนี้จะมีอาหารรองพวกแมกนีเซียมกับกำมะถันเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีไอ้อาหารเสริมที่เป็นไอ้มีเหล็กเนาะ สังกะสี แมงกานีส ทองแดงเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็จะเสริมตัวนี้จะเป็นในขวดตัวนี้เนาะ จะเป็นแคลเซียมโบรอนเนาะจ้ะ เฮาก็จะเสริมตัวนี้หนักๆ แน่เนาะจ้ะ สำหรับแคลเซียมโบรอน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าแต่ละตัวที่เฮาเอ่ยมานี้คุณสมบัติมันเป็นแบบใดเนาะจ้ะ นอกจากยี่ห้อที่เว้าผ่านมาแล้ว เฮายังใช้ยี่ห้อนี้อีกเนาะจ้ะ ยี่ห้อนี้จะมีเหล็กเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นเหล็ก เหล็กจะเป็นส่วนประกอบของไอ้เอนไซม์เนาะ หลายชนิดเนาะจ้ะ แต่ถ้าขาดเหล็กนี่เนาะจ้ะ มันจะเฮ็ดให้ไอ้ใบอ่อนจะซีดเนาะ ในขณะที่ใบแก่ยังสดเนาะจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นไอ้หยังก็เหล็กแล้วก็สังกะสีเนาะ สังกะสีหรือว่าซิงค์เนาะ ไอ้มันก็ซอยให้แตกตาดอกหรือว่าตายอดเนาะ ป้องกันพืชแคระแกร็น แก้ใบลาย แล้วก็ทนอากาศหนาวแล้วก็ร้อนได้ดีเนาะจ้ะ ต่อไปจะเป็นหยังก็ หลังจากเหล็กแล้วก็จะเป็นแมงกานีสเนาะจ้ะ
สำหรับแมงกานีสเนาะ เพิ่มเนาะ ประโยชน์ให้ ก็จะเพิ่มไอ้ประโยชน์ให้ไนโตรเจนเนาะจ้ะ แต่ถ้าขาดใบอ่อนจะสีเหลืองในขณะที่เส้นยังเป็นใบเขียวอยู่เนาะจ้ะ แล้วก็จะหล่นในที่สุดเนาะจ้ะ สำหรับขาดธาตุแมงกานีสนี่เนาะจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นโบรอนเนาะ โบรอนก็ซอยผสมเกสรให้มันติดผลดีเนาะจ้ะ แต่ถ้าขาดโบรอนเนาะ ตายอดสิตาย แล้วก็เริ่มแตกตาข้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตาข้างก็ตายคือกันเนาะจ้ะ นี่สำหรับขาดธาตุโบรอนเนาะจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นธาตุทองแดงเนาะจ้ะ ทองแดงหรือว่าคอปเปอร์เนาะจ้ะ ก็จะเร่งสังเคราะห์แสงเนาะจ้ะ แต่ถ้าขาดเนาะ ตายอดก็ชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็กลายเป็นสีดำเนาะจ้ะ ใบอ่อนก็จะกลายเป็นสีเหลืองเนาะจ้ะ สำหรับตัวสุดท้ายในซองนี้เนาะ ก็จะเป็นไอ้นี่เนาะ โมลิบดีนัมเนาะจ้ะ ก็จะซอยให้พืชใช้ไนโตรเจนให้เป็นประโยชน์ แล้วก็สังเคราะห์โปรตีนเนาะจ้ะ ถ้าขาดธาตุนี้เนาะจ้ะ พืชจะคล้ายๆ ขาดไนโตรเจนนั่นแหละเนาะจ้ะ สำหรับอยู่สวนเฮาก็จะใช้พวกจุลธาตุหรือว่าธาตุอาหารเสริมนี้พ่นทางใบเนาะจ้ะ มันก็จะเฮ็ดให้พริกเฮาเนี่ยสวยงามเนาะ ดก แล้วก็อันนี้เนาะ บ่เป็นโรคต่างๆ เนาะ ถ้าพืชแข็งแรงนะ ไอ้โรคหรือว่าแมลงก็บ่มารบกวนเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นพริก ไอ้เมื่อกี้นี้จะเป็นฮอตเนาะจ้ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นพริกเคอเนาะ หรือว่าทางการเพิ่นเอิ้นพริกกะเหรี่ยงนั่นเองเนาะจ้ะ รสชาติเผ็ดหอมเนาะจ้ะ สำหรับพริกเครือเนาะ อยู่สวนเฮาก็มีคือกันเนาะจ้ะ นี่ ถ้าเฮาให้อาหารมันครบแล้วเนาะ พริกมันก็จะสมบูรณ์แบบนี้เนาะ แล้วก็บ่หล่นเนาะจ้ะ ก็เป็นทั้งไอ้ซอยที่เฮาเล่ามาที่ผ่านมาเนาะจ้ะ พวกจุลธาตุต่างๆ ก็เฮ็ดให้พืชหน่วยมันจับเนาะ ดอกมันบ่หล่นเนาะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ มื้อนี้ก็หนาวหนาวเนาะ รู้สึกว่าสูงสุดแค่ 24 องศาเนาะ อากาศสูงสุดแค่ 24 องศา แต่ว่ามื้อนี้นะ ต่ำสุด 11 องศาเนาะจ้ะ นี่สำหรับพริกเนาะ บ่ว่าจะเป็นพริกที่เฮาเก็บอ่อนเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ นี่ ถือว่าดกเนาะ แม้แต่ช่อดอกก็แตกออกมาเรื่อยๆ เนาะ อาจจะสังเกตเห็นว่ามีดอกขาวเต็มอยู่เนาะจ้ะ แต่ดอกบานเนาะ เฮาก็พ่นจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมพวกนี้เนาะ มันก็จะเฮ็ดให้พริกดกแบบนี้เนาะ และก็หลายๆ คนเคยถามเฮามาเนาะจ้ะว่า ไอ้พริกเป็นดอกดกเนาะจ้ะ แต่ก็หล่นไปหมดเนาะ น่าจะขาดพวกอาหารเสริมเนาะ ที่เฮาเล่ามาเมื่อกี้นี้เนาะ แม่นว่าอาจจะใช้แค่ NPK เนาะ ถ้าใช้ไอ้ธาตุอาหาร พวกอาหารหลักเนาะ ปุ๋ยสูตรเสมอนั่นเอง อันนั้นจะเป็นอาหารหลักเนาะ แล้วก็ส่วนพวกอันอาหารรอง ก็ใช้แค่อาหารหลักส่วนมากเนาะ เกษตรกร
สำหรับมือใหม่เนาะ อาจจะฮู้จักแค่ว่าปุ๋ยเนาะ ซื้อแต่ปุ๋ยมาใส่แค่นั้น อาจจะยังบ่ฮู้จักพวกไอ้จุลธาตุหรือว่าธาตุอาหารเสริมพวกนี้เนาะ เนี่ยมันจะเฮ็ดให้พืชแข็งแรง แล้วก็บ่เป็นหมากที่ว่าหน่วยมันแตก หน่วยมันเน่า หรือว่าหน่วยที่มันเป็นกุ้งแห้งเทียมเนาะ ถ้ามันเป็นกุ้งแห้งเทียมคล้ายๆ ไอ้พวกหนอนเจาะ อันนั้นก็จะเป็นขาดธาตุอาหารพวกนี้ที่เฮาเล่ามาเนาะจ้ะ นี่อยู่สวนเฮาก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาเสริมทั้งปุ๋ยหลัก ปุ๋ยรอง แล้วก็จุลธาตุเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกพริกมือใหม่เนาะจ้ะ สำหรับไอ้คนที่มืออาชีพแล้วก็แชร์ประสบการณ์มาให้สไตล์คนสวนฟังนำเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้เกษตรกรมันก็บ่มีจุดสิ้นสุดเนาะ เฮาต้องไอ้ศึกษาไปเรื่อยๆ เนาะ พัฒนาเจ้าของตัวเองไปเรื่อยๆ จะได้รู้ว่าไอ้อันใดมันก็บ่ได้มีจุดสิ้นสุดเนาะ บ่เสมอไปเนาะ เฮานึกว่าตัวนี้รักษาดีแล้ว แต่มันก็บ่ดี สภาพอากาศเนาะ มันก็เกี่ยวเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เบิ่งเฮาจนจบเนาะจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะ